1,000 กิโล จากกทม มีตำนานเล่าขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาว รูปงามนางหนึ่งที่เขาคิดถึงและยังรอรักมันคง ดังทะเล ที่คู่กับภาษา ที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่วันนี้ เหลือเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่คอยเธอกลับมา นางก็จะคอย เหลือเพียงตัวฉัน และเธอคนบางๆที่อยู่ท่ามกลางก็หนู ก็แมวพระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาเราต้องดูอีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานว่า ว่า นั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนเดินคนนี้มาหา
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับก็มากับเงือกทองนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะตัวนี้เป็นรีวิวนะครับอุปกรณ์เครื่องปรุงนะครับฮอร์นแหลมต่างๆนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปจัดส่งลูกค้านะครับอีกตามเคยนะครับแล้วก็จะมารีวิวนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับที่เราจะไปจัดส่งลูกค้าแล้วก็ มีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะวันนี้จะเป็นชุดฮอร์นนะฮะเป็นชุดฮอร์นตัวนี้จะเป็นปากแต่นะฮะ ปากแต่ขนาด15นิ้วนะฮะ1ตูดนะฮะชักยาว1เมตรนะฮะ ความยาวประมาณ1เมตรนะฮะถึงไหมเนี่ย1เมตรหรือ80 80มั้ยใช่ไหม ถ้าตัวใหญ่ถึงจะ1 เมตร นะตัวนี้เป็น15 นิ้วนะครับปาก15 นิ้วนะฮะพร้อมกรงนะครับอันนี้ใส่คอเล็กนะครับใส่คอเล็กนะครับแบบนี้นะฮะใส่คอเล็กนะฮะ หรือใครจะแปลงเป็นใส่คอใหญ่ก็ได้นะครับตัวนี้จะเป็นคอเล็กนะปากก็จะเป็นปาก Storm นะครับตูดก็จะเป็น Storm เหมือนกันนะฮะตัวนี้นะฮะเราก็จะต่อ tap นะ tap เราก็เลือกเป็น speakon ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบหนีบก็ได้นะฮะสำหรับ horn นะฮะ horn ตัวนี้นะครับ horn ตัวนี้ horn ตัวนี้ horn ตัวนี้นะครับ ปากเปล่านะครับคู่ละ 5,000 บาทนะครับปากเปล่านะครับคู่ละ 5,000 ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับโอนก่อนจัดส่งนะครับถ้าพร้อมใช้นะครับพร้อมตูด Storm อย่างนี้ก็อยู่ที่คู่ละ 6,500 นะครับ คู่ละ 6,500 ตูดมันคู่ละ 1,500 นะครับตูดตัวนี้นะฮะคู่ละ 1,500 นะครับแต่อนาคตอาจจะมีตัวแรงกว่านี้เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับสำหรับตูดตัวนี้คู่ละ 1,500 นะครับสำหรับ2ปากเนี่ยครับ15 นิ้วนะครับยกเล็กๆยกง่ายๆนะครับ ความยาวน่าจะ80นะตัวนี้ไม่ใช่1 เมตรนะฮะ1 เมตรต้องเป็น21 นิ้วนะฮะปาก21 นิ้ว2ตูดของเราถึงจะ1 เมตรนะฮะไอตัวนี้น่าจะ80นะยาว80 เมตรนะครับปาก15 นิ้วนะครับชักแต่นะครับปากเปล่าคู่ละ 5,000 ครับนี่ครับปากเปล่าคู่ละ 5,000 นะครับปากพร้อมใช้งานนะครับเริ่มต้นที่ 6,500 นะครับจะใส่ดอกแรงกว่านี้กลางแรงกว่านี้ก็ได้นะครับมันมีหลายหลายขนาดครับ แล้วก็แหลมตัวนี้ แหลมตัวนี้ก็เป็นจรวดนะครับ3ดอกนะครับต่อ1กล่องนะครับ3ดอกต่อ1กล่องนะแหลมตัวนี้ก็อยู่กล่องละ 2,500 นะครับแหลมตัวนี้อยู่กล่องละ 2,500 เท่านั้นนะฮะ 2,500 ไม้อัดแท้นะครับเสียงแหลมนะครับจรวดใหญ่สตอมนะครับ นี่ครับเป็นแหลมสตอมนะครับแม่เหล็ก5แม่เหล็ก6 นิ้วนะครับ ST888 นะครับเป็นแหลมจรวดใหญ่นะฮะ แหลมจรวดใหญ่นะครับตัวนี้3ดอกนะครับไม้อัดแท้นะครับใส่มุมแบบนี้นะฮะสีระเบิดนะฮะ สีระเบิดนะครับตัวนี้กล่องละ 2,500 นะครับกล่องละ 2,500 นะครับ ก็ด้านหลังก็เลือกได้นะครับจะเอาแท็บ speakon หรือว่าจะเอาแบบกดนะฮะ แบบกดแบบหนีบหรือว่าจะเป็น speakon เลือกได้นะครับกล่องละ 3,500 ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับเอ้ยกล่องละ 2,500 ไม่รวมค่าส่งนะครับสินค้าโอนก่อนจัดส่งนะครับ ประมาณนั้นตู้เบสไม่รีวิวแล้วกันแล้วก็มาชุดเครื่องปรุงนะครับมีอะไรบ้างชุดนี้นะฮะชุดเครื่องปรุงก็จะมีปลั๊กไฟ ST8 นะครับเป็น Storm Sound System ST8 นะครับตัวนี้ก็ท็อปสุดเอ้ย ST10 พูดผิด ST10 นะฮะจะท็อปสุดของเรานะฮะหน้าจอแสดง4อย่างนะครับ โวลต์นะครับวัตต์แอมป์นะครับแล้วก็เฮิร์ตนะครับแล้วด้านหน้าสามารถชาร์จ USB ชาร์จไฟได้นะครับเนี่ยผมชาร์จอยู่นะครับชาร์จแบตนะครับแล้วก็ ปลั๊กมีทั้งหมด10ปลั๊กนะครับเบรกเกอร์ control นะครับ63แอมป์นะครับตัวนี้ท็อปสุดนะครับรองรับกระแสสบายๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ราคา 2,500 นะครับ ปลั๊กไฟ 2,500 นะครับแล้วก็ pre นะครับตัวนี้เป็น pre 2ทางนะ pre บลูทูธนะครับแต่ว่าตอนนี้เราเอามาต่อเข้ากับ cross 3ทางนะครับ ก็ pre ตัวนี้ 2,500 นะบลูทูธ USB นะครับแยก sub นะครับกลางแหลมรวมและตัวนี้แล้วก็ cross ตัวนี้เป็น cross 3ทางนะครับเราก็คือเอา pre มาเข้า cross 3ทางเพื่อจากที่ว่ามันแยกได้แค่2ทางเรามาเข้า cross 3ทางเราก็จะแยกได้ส่วน cross 3ทางตัวนี้นะครับ 3,500 นะครับตัวนี้ cross 3ทาง Storm ตัวนี้นะครับนี่ครับ low mid high นะครับแยกกันอิสระแล้วก็มี boost นะฮะตัวนี้มี boost นะครับอยากดังก็ boost ขึ้นไปนะฮะไม่อยากดังก็เปิดเบาๆก็ไม่ต้องเปิด boost นะฮะ นะครับแล้วก็ FX 600 ตัวนี้นะครับ 4,900 นะครับ FX 600 4,900 นี่ขับแหลมนะครับ12ดอกนะครับแล้วก็ขับ horn 4ดอกนะครับนี่แยกกันนะครับแล้วก็เบสนะครับ 2,400 วัตต์นะครับ เบส 2,400 วัตต์ตัวนี้ก็ 14,500 นะครับตัวนี้ก็เข้าไปตามไปดูรีวิวกันครับมีให้ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวพามาดู 2,400 วัตต์นะครับพามาดูไส้ในกัน วันนี้เนี่ยนะก็รีวิวแล้ว เรามีสต็อกหลายหลายตัวนะครับนี่ครับ 2,400 วัตต์นี่ครับ Storm Sound System นะครับนี่นะครับ หม้อแปลง2ลูกนะครับ capa 8ตัวนะครับ board drive ชุดใหญ่นะครับ2อันนะครับแล้วก็ phase bipolar นะครับข้างละ 10 คู่ครับ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 20 ตัวนะครับข้างละ20 ตัวก็2ฝั่งก็20 คู่ก็40 ตัวนะครับ board drive ชั้นใหญ่เลยครับแล้วก็ capa 8ลูกหม้อแปลง2ลูกนี่ครับนี่ครับไส้ในของ 2,400 วัตต์ตัวนี้ 14,500 นะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ 14,500 นะครับตัวนี้ให้ดูภายในนะครับก็ความยาวก็ลึก ตัวนี้น่าลึก21นะครับลึก21นิ้วนะครับประมาณนั้นนี่ครับ ขนาดกล่อง 2U นะครับแน่นๆเต็มๆแบบนี้ 14,500 ตัวนี้สเปคขับ18 4ดอกนะครับเดี๋ยวพาไปดู ในคลิปที่ไปจัดเต็มนะครับส่วนตัวนี้ก็มารีวิวก่อนจะไปจัดส่งชุดเดิมครับเดี๋ยวไปดู EP 2 กันนะครับของชุดบ่อกุ้งนะฮะ นี่ครับตูดฮอนนะฮะก็ต่อสเปคคอนให้เรียบร้อยแล้วนะครับกล่องแหลมนะครับราคาก็ตามที่แจ้งไปนะครับก็ ชุดนี้เดี๋ยวรีวิวก่อนจัดส่งนะครับก็ไล่กันเลยนะครับใครชอบปลั๊กไฟโหดๆแรงๆนะครับก็ ST10 นะครับแนะนำ ST10 นะครับบอกหลายอย่างมากครับโวลต์นะครับวัตต์แอมป์นะครับเฮิร์ตนะครับ2,500แล้วก็ pre บลูทูธตัวนี้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อ cross ก็ได้นะครับถ้าเล่น2ทางนะครับใช้ pre ตัวนี้จบกับมี sub แรงๆนะครับด้านหลังเป็น XLR ตัวนี้ก็ 2,500 แล้วก็ cross ตัวนี้นะครับ3ทางเพิ่งทำเสร็จเลยตัวนี้ นะ cross 3ทางตัวนี้ก็อยู่แค่ 3,500 นะครับ 3,500 นะครับแล้วก็เนี่ยครับ600 วัตต์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ horn ก็ 6,500 นะครับคู่หนึ่งนะครับพร้อมดังถ้าใครมีตูดอยู่แล้วก็คู่ละ 5,000 นะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับโอนก่อนจัดส่งนะครับนี่ครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมครับ 0825406540ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐม ทางช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็ช่องทาง Facebook นะครับพิมพ์ไปได้เลยนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมแล้วก็เบอร์โทร 0825406540นะครับใครจะ add ไลน์ก็เบอร์นี้ใครจะโทรก็เบอร์นี้นะครับ 0825406540นี่ครับร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับร้านเราก็ตั้งอยู่ ถนนมาลัยแมนะครับขาเข้าเมืองนครปฐมนะครับอยู่ปากทางวัดวังตะกูครับสี่แยกวัดวังตะกูครับข้างหน้านั่นจะเป็นไฟแดงนะครับก็อย่าเลยไฟแดงนะครับถ้าตรงมาจาก อู่ทองกำแพงแสนนะครับไฟแดงแรกเลยนะครับอย่าเลยนะครับประมาณนั้นนะฮะก็ มาฟังเพลงกันครับก็สำหรับชุดนี้ก็ จะอธิบายรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ถ่ายรูปนิ่งก่อน ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ
น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆเดี๋ยวนาทีเสียงว่าตอนที่นั้นต้นตอนที่นั้นดาวแล้วเราว่าน้ำนั่งกันนะและพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าวันนี้น้องมีผัว
เดี๋ยวผมจะไล่ปรับทีละตัวนะอันนี้แหลมนะความถี่นี่ครับตัวนี้จะเป็นเกณฑ์นะ ส่วนตัวนี้จะเป็นความถี่เราชอบหนาชอบแรงเราก็ปรับเอานะ ถ้าบีบเล็กสุดก็ฝั่งนี้นะฮะอยากหยาบขึ้นไปเราก็ปั่นขึ้นไปครับ อันนี้สำหรับแหลมนะฮะ อันนี้สำหรับกลางครับ เราอยากได้เล็กใหญ่ๆนะครับอยากได้ลูกโป๊ะๆเราก็ต้องปรับเอาครับ นะฮะ อันนี้ก็ลูกเบสครับ อันนี้เบสเราลงแค่นิดเดียวครับอันนี้เป็นตู้ไม้ธรรมดา นะครับเราก็ปั้นเอานะครับเราชอบนุ่มชอบแข็งนะครับแล้วก็มีบูทให้นะ นี่ครับใครชอบแรงๆก็โอ้โหปรับบูทนี่ลั่นเลยนะ เดี๋ยวดูนะ นะฮะเสียงผิดกันเลยแล้วก็จะกินกระแสไฟนะฮะเยอะขึ้นนะฮะ
คอย บ่เกี่ยวเด้อบ่เคย โอ้โอ้โอ้
ดูนะยังไม่บูท
ออกมาทอง
ไฟอยู่ที่ 140นะวัตต์นะฮะ
บ่ได้ เด้อครับ
100เดี๋ยวดูนะครับ
ออกมาล้อมเสีย
เดี๋ยวดูบูทขึ้นไป
ออกมาตีเมาเสียที่เขาร้องแบบ
300 กว่า
ผู้สาวเสื้อข้างก็ยิ่งโหผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทันผู้สาวที่ว่าที่มากระจกเหล่าเพียวเพียวเทียบสู่สังเดียวคอยไปสู่สังละจังนั้นมาเป็นตาสังละแท้นอน เราเศร้าตา อย่าไปเห็นแต่ผม ย่าไปย่าไป คอย บ่มีเรือบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีออกมาถอนถ้ามาเสียรถวันนี้อยากมีเรื่อง เด้อเราช่วยกันช่วยกัน แต่ออกมาถอนกับที่นอนรันเราถึงออกมาคิดเมาเกิดไปเขาร้องมา ยอดผู้สาวเสียทักยิ้มให้ผู้เบาจับใจไว้ก็ทันที่ตั้งใจว่าที่มากระจกเราเพียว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 ใสเดียวแต่จะเสียวสันหลังจะเป็นเป็นตาสันละเทนอน้องนางอยากให้เจ้าเจ้าสาว โอ้ย
ก็อยากได้แบบไหนเราก็จัดได้หมดนะไม่ว่าจะกล่องแหลมนะดอกเดียว2ดอก3ดอก4ดอก6ดอกเราจัดได้นะครับก็กดติดตามกันไว้นะครับเรามีเราก็จะมาลงอย่างฮอนตัวนี้จะเป็นปาก15นิ้วนะครับตอนนี้เขากำลังฮิตกันเล็กๆนะฮะแต่ว่าเสียงไม่เล็กนะครับแล้วก็จะมีพวกปาก21นิ้วตูดเดียวปาก21นิ้ว2ตูดปาก21นิ้ว4ตูดนะครับเราก็มีบริการนะครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่ครับปากขนาด21นิ้วนะฮะตูดเดียวเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้เป็นปากแต่นะครับก็เป็นกล่องธรรมดาอย่างนี้ก็อยู่ปากเปล่าอยู่แค่คู่ละ 3,000 บาทนะครับก็จะถูกกว่านะแล้วก็เนี่ยตัวนี้จะเป็นชักยาว1เมตรนะฮะใส่ได้2ตูดนะครับ ตัวนี้ปากละ 2,900 นะฮะแล้วก็จะมีเป็นกระโถนฮะกระโถนปากละ 5,000 นะกระโถนใส่ได้4ตูดนะครับที่เราเคยรีวิวไปนะครับประมาณนั้นนี่2ตูดนี่ครับ2ตูดชักยาวนะครับอันนี้1เมตรเลยนะครับแล้วก็เป็นปากขนาดใหญ่กว่าปากที่เปิดอยู่เมื่อกี้นะครับปากนี้จะขนาด21นิ้วนะครับแล้วก็ใส่ได้2ตูดนะครับแท็บเราก็กดก็ได้นะครับสเปคคอนก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เราชอบนะครับแล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับอย่างนี้ก็ วันนี้ก็ เบาๆเท่านี้ละกันเดี๋ยวไปจัดส่งลูกค้าเดี๋ยวไปดูชุดใหญ่กันนะครับว่าชุดนี้นะครับพอไปส่งแล้วนะครับจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะ ฮอนก็เท่ากับ4แหลม เบส8กลางแหลมอีก8นะครับแล้วก็ power 602ตัว 1,200 2ตัว 2,400 2ตัวแล้วก็ชุดเนี้ยครับปลั๊กไฟไมคอร์สนะครับแล้วก็ปีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ ไปดูกันแล้วก็ชุดนี้ใครสนใจก็จะสั่งอะไรก็โทรกันเข้ามานะครับ082นะครับ540 6540ครับร้านจุ๊บอินเตอร์ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม channel นะครับร้านจุ๊บอินเตอร์ทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook อีกหนึ่งครั้งนะครับ Facebook ก็เข้าไปกดไลค์กันได้นะครับแชทมาหรือจะโทรเบอร์นี้หรือจะไลน์มาก็ 0825406540นะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสนใจสินค้าภายใต้แบรนด์ Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมก็ติดต่อได้เลยก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามมาครับเดี๋ยวไปดู EP 2 ของชุดนี้กันว่าชุดเต็มมันเป็นยังไงอันนี้เรามาอธิบายรายละเอียดย่อยๆนะครับประมาณนั้นครับ ฟังเพลงครับ
ตอนนั้นเป็นพี่ตานี่โอ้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 ตาเริ่มไม่ดีเก็บดอกไม้อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ โดนที่สองสามเอ๊ะ 3 4 3 4 ดีเรื่องเลยคนดีคนดีคนดีคนทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นมาควันใช่ไหมมันเป็นเพราะมันใช่ไหมอย่ามาอาจารย์ถูกใจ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 ทำไมมันเมาอย่างนี้ ส่งมาไม่ได้ขอบคุณด้วยนะขอบคุณ FC ด้วย คนไหนที่เก็บทรงไม่อยู่ปล่อยออกมาครับรอบนี้ ยอดในงานของเราทีมงานไทยรถแห่ครับในช่วงนี้ครับผม ขอบคุณผู้จัดงานดีๆด้วย เก็บตกมาอยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ โดนไปสองสามสามสี่สี่
ก็วันนี้ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ฝากร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมไว้นะครับ จะซื้อเครื่องเสียงครั้งใดนะครับ นึกถึงเราได้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูนะครับวิดีโอในคลิปนะครับ ในร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับลงไว้มากมายนะครับ ก็ฝากขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ฝาก ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามนะครับ ตอนนี้ 30,000 กว่าคนนะครับ ในช่องทาง YouTube ของเรานะครับ ก็ขอบพระคุณจากใจจริงๆนะครับ เราก็ มาดูกันนะครับว่าเรามีอะไรจัดโปรโมชั่นอะไรนะครับ สนใจก็ตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทรวันนี้เราเพียงเท่านี้นะครับ 0825406540 นะครับ ก็กดได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Map นะครับ YouTube Facebook นะครับ พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับ ขึ้นทุกอย่างนะครับ วันนี้เราเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์ติดตาม ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ สวัสดีนานาทุกท่านครับผม
มันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาไปสองสามสี่สามสี่สี่สี่โหดดีเรื่อยๆ มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนี้มันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะคุณใช่ไหมมันเป็นเพราะคุณใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจ ทำไมมันเมาอย่างนี้ ติดตรงไม่ได้
ครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณ